วันนี้ครับ อีกหนึ่งคันครับ 2021 นะครับ ตัวนี้จะเป็น หน้าตาคุ้นๆใช่ไหมฮะ Softail Standard นะครับ ก็พอเห็นปุ๊บแว็บแรกจะรู้เลยครับ ว่าจริงๆจริงๆ หลายๆ คนก็รอคอยนะครับ คือ คำว่า Softail Standard Softail Low S Softail Slim อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทุกคนจะเคยได้ยินอยู่แล้ว ชื่อมันคุ้นๆมาก แต่สุดท้ายแล้วจุดเริ่มต้นมันก็คือชื่อเรียกที่เขาเรียกว่า Softail นะครับ แล้วก็ Softail Standard แน่นอนครับ มันก็เป็นตัวเรียกอะไรดีเรียกว่าตัวต้นตำรับไปแล้วกันครับเป็นตัวบุกเบิกนะครับ ทีเนี้ย มันก็ทำให้เราเห็นรถเห็นไหมฮะ เราจะนึกถึง ยุคแรกของรถนะครับ หรือว่าที่เรา ก็จะเป็นงานผสมผสานนะครับ แน่นอนครับรถมันต้องมี ดำมั่งดำบ้างโครมบ้างนะครับ งาน brush มั่งนะครับ งานปัดเงาอะนะครับ ก็เห็นไหมครับ มองมาปุ๊บเนี่ยเหมือนอารมณ์เหมือนหลายๆคนจะนึกถึงอะไรรู้ไหมฮะ72ครับ ใช่ไหมฮะ คิดซะว่าเป็น 72ไซส์ยักษ์กันแล้วกันครับ แล้วก็ตำนานของมันแน่นอนครับ มันล้ำลึกครับ มันเหมือนเป็นรถต้นแบบอะครับ นะฮะก่อนที่จะมีรุ่นอื่นๆใน Softail นะครับ Softail Standard นะครับโอ้โหเป็นไง งานดีครับ แววนะครับ สายโครม สายโครมสายแววนะครับ ก็แล้วดูนะฮะ โหเป็นไง ดูล้อครับดูล้อครับ ซี่ลวดนะครับโอ้โหอารมณ์นี่ได้มากเครื่องนะครับ ก็แน่นอนนะครับดำบ้างขาวบ้างนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเน้นเป็นโครมนะครับ โครมนะฮะแล้วก็มีงานปัดเงาอีกหน่อยนะฮะ ก็พื้นฐานรถถ้าคนมองโดย ผิวเผินนะคือก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้มีจำหน่ายนะครับ Softail Standard คือจริงๆก็เรียกว่าหายไปนานแล้ว คนจะนึกถึงก็อ๋อมันก็เหมือน Street Bob ใช่ครับ แต่อารมณ์อ่ะมันต่างกันครับ Street Bob มันจะดำทั้งคันนะครับแน่นอนก็ ด้วยความ standard ครับ ตัวนี้ราคาไม่แรงโหสุดยอดราคาจับต้องได้ นะครับ แล้วก็ ขุมพลังเครื่อง ตัวเลขอาจจะไม่เห็นนะครับ แต่ว่าเครื่องมันจะเป็น107นะที่ผมจำได้นะครับ standard นะครับก็จริงๆก็เหลือเฟือแล้วครับ1,745นะฮะเบาะก็ทรงเดียวกับ Street Bob เห็นไหมครับก็ รถมันด้วยความ standard ของมันนะครับ มันนะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันอิสระมันง่ายนะครับ ดูแล maintenance ปรับแต่ง custom นะครับเห็นไหมไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเยอะนะครับ เป็นพื้นฐานของ Softail นะฮะสวยงามนะครับ